โอ้ โอ้
นินิวกับอิซาเบลล่า
ตั้งถือนะ ถือดีๆนะถืออย่างนี้สิจับอย่างนี้ จับเนี่ยจับอย่างนี้ จับสองข้าง โอเคไปให้หมามานะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบนึง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to Mama
ไม่ได้ Happy birthday
to you โอเค อ่ะ ขอพูดตามป๊าป๊ามา newton
มาอยู่ตัน
ขอให้หม่าม้า
ขอให้หม่าม้า
มีความสุ
มีความสุข
ข คิดอะไรให้ได้หวังตามปรารถนา
จำจะหนา
เอาอย่าพึ่งเนี่ยอ่ะให้หม่าม้าเป่า โอเค โอ้ โอ้ โอ้ตบมือ